ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับนี่เราอยู่กับ map Red Card นี่เราจะมา รีวิวตัวละครอย่าง DON LORENZO คน พร้อมแล้วก็ไปรีวิวกันเลยคน Let's go มาดิครับน้อง นี่ไงโดนกูเสียไป นี่ อย่างเท่น้อง ไปแล้วไกฟู กินนิ่มจัด เรียบร้อย อย่าตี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 กันนะ <laughs> นี่ไงอุ้ยเฮ้ย ไปไหน จะไปไหน สวยเพื่อนไป สวยทำเป็นอย่างนี้กูซะ เอ้า มึงส่งไปไหนล่ะ สวยกูสวยกู สวย ขอบคุณครับ เอ้ยกินนิ่มว่ะน้อง ไปไหนมึงจะไปไหน เฮ้ย ไปเพื่อน สวย มันสวยดิ <laughs> มึงเบียวเหรอมึงเบียวเหรอ เจอแน่ เรียบร้อยส่งเพื่อนส่งมา มาเพื่อนส่งเพื่อน ส่งให้กูดิ ไม่ส่งเก็บเองก็ได้มา ขอนะประตูเนี้ย ย่า มาดิเพื่อนมาดิ แย่งมันมา วิ แบบนี้กูต้อง มาดิดิส่งมาดิ กูแย่งบอลอ้าว เอาไหมเอาไหมเว้ย เชียเลี้ยงเดียวว่ะ อือหือ แล้วก็โดนไงแล้วกูแย่งได้ไงกูก็เลี้ยงเลยมาดิมาดิ ปึ๊บ มาดิยิงไปเฮ้ย เอาไป อุ้ยเอาไป <laughs> เออเข้าสักที ปึ๊บเชี่ยไม่ถึง มาดิ กูเลี้ยงเลยมา เลี้ยงกูเหรอได้หรอกน้องพี่ไวว่ะน้องส่งไป สวย ไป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 เพื่อนไป ไป ส่งไหมส่งสวย เชี่ยสวย แล้วกูได้ไง เอ้ยเออ นิ่มจัด เตะ อ๋อหลุดนั่นน่ะหลุดนั่นน่ะหลุดจริงไงแล้วหลุดจริงไง ไปไหนทำไร เตะเลย เออ ไป let's go มาเพื่อนมาเพื่อน สวยเพื่อน สวยเอ้า เฮ้ย มาดิ เอาชิบหายละ เชี่ย โดนกูน้อง บอกเลยไม่เล่น เชี่ยไม่เข้าอ่ะอุ้ยไม่เข้าจริงด้วย เชี่ยชิบหายแล้ว เชี่ย โอ้เรียบร้อย แม่งเอ้ย มาดิ ส่งไหนอะมึงส่งไหนอะ มึงส่งไม่ได้มึงส่งไม่ได้มึงส่งไม่ได้เตะเลยเตะเลย เออ อย่างงี้ดีวะไอ้น้อง แล้วเพื่อนกูได้ไง แล้วเพื่อนกูได้แล้วกูเตะ แล้วไม่เข้ากู มาซ้ำ เอ้าไอ้เหี้ย มาดิ ออกสองมีอยู่เออ นี่ไงเอ้า เชย เฮ้ยเฮ้ย สวย มามามา ผมรออยู่ครับผมรออยู่ครับ ส่งมาครับ โอเคโอเคแม่งแย่งกูได้ สวย โอเค มามามา ชิโดว่ะ เวลา7 วิวะน้องทันเหรอ7 วินั่นมันทันเหรอน้อง เจอกูนี่ไง ไม่ทันหรอกเว้ยเออทันหรอกเว้ย เรียบร้อยว่ะ เพราะผู้ชนะคือกูว่ะน้อง มาน้องมา ชึบ ทำไร โอเค ชึบชึบเจอกูนี่ไงวิ่งได้เฉย กูเลี้ยงเลยมาดิ ฮึบฮึบ ส่ง สวย ไปเพื่อนไปเพื่อนไปเพื่อนไป เพื่อน สวย 3-1 ครับ มา ชึบอุ้ยเหี้ย มันยังจบเพื่อนมันยังไม่จบนี่ไง มา ขอโชว์ฟันทองหน่อยดิ นี่ โคตรเท่มาดิ ชึบ ไม่ต้องห่วงเพื่อนกูส่ง อยู่แล้วเพื่อน มาเพื่อนมา โอ้ยิงเลยว่ะ สวยโอ้มันไม่เล่นหรอ ไม่เล่นแล้วหรอมึงอ่ะ เต้นรอเต้นรอ เฮ้ยเอา เฮ้ย เชี่ย รับบอลได้ อ๋ออะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อ เจอกูน้องเจอกูเอา โอเค มาเลยน้อง ฟันหล่อครองเมือง แล้วโดนได้ไง แล้วไม่เข้าไง มา รอบนี้กูได้ว่ะโยไมเคิล เรียบร้อย โอเคไม่เข้าเหมือนเดิม <laughs> ฮึบ อะไรส่งเลยเอา โอเค มาเพื่อนมา สวย กูเลี้ยงเลยมาดิส่ง ร้อยเพื่อน สวยเฮ้ย เฮ้ยสัตว์เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยบอมเอียงว่ะ บอลโค้งเฉย อะไรวะ สวย ไหน นี่ไง ไปแล้วน้องเจอกัน ไปแล้วไกฟู เอ้า เฮ้ยชิบหายละ โอ้ย ยัง ไม่จบ ไอ้ที่จบแล้วโอ้ยยัง เอาดิ มาน้อง สวย สวย เรียบร้อย ไปดิ โดนแย่งไปน้อง สวย เสมอแล้วว่า ไหนมาละสวย โอ้ โอเค มึงเตะไปไหนเนี่ย สวย เพื่อน เฮ้ย เชี่ย ไม่ได้ว่ะ โอเค เชี่ยสวย สวยน้อง มาตาพี่เล่นบ้าง มาดิมาดิ มาดิ เอ้า มาไวจังวะ โอเคเลย ตายเลยเพื่อน <laughs> สวย แล้วส่งมาแบบนี้ แล้ว พันโค้ง <laughs> เรียบร้อยกดไม่ทัน ไปเพื่อนเพื่อนก็รออยู่ เอ้า เป๊ะเลยให้มันเป๊ะเลย เฮ้ย ทำไมกูไม่ค่อยจะถึงเลยวะ เอ้า อะไรอ่ะ เฮ้ยเย็นพี่ เฮ้ย เฮ้ยพี่เย็นพี่ โอเคว่ะ ว่าคลิปนี้น่าจบเพียงเท่านี้แหละ